คุณทราบไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเราแล้วเป็นของใคร
นักวิทยาศาสตร์ได้มีการศึกษาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเป็นของจุลินทรีย์ เราเพียงแค่มาอาศัยอยู่เท่านั้น
มาอาศัยอยู่เท่านั้น
ใช่ค่ะ ได้มีการศึกษาต่ออีกนะคะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีเยอะมากๆเลย เมื่อเปรียบเทียบกับเซลล์เนี่ยมีมากกว่าเซลล์ 10 เท่าด้วยกัน
10เท่าเลยเหรอ
ถูกค่ะ และแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันนะคะ จะมีทั้งตัวจุลินทรีย์ฝ่ายดีที่เรียกว่าโปรไบโอติกและจุลินทรีย์ฝ่ายร้าย เรียกง่ายๆเลยค่ะว่าเชื้อชื่อก็บอกอยู่แล้ว จุลินทรีย์ฝ่ายร้ายเนี่ยมันก็จะเสี่ยงต่อการทำให้เราเนี่ยติดเชื้อได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อทางเดินหายใจ เชื้อในทางเดินอาหาร หรือแม้แต่ทั้งอาหารเป็นพิษภาวะภูมิคุ้มกันต่ำหรือการทำงานของลำไส้ที่ผิดปกติ รวมถึงบริเวณด้านล่างของผู้หญิงเราเช่นเดียวกันค่ะ แต่จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเราทั้งภายในและภายนอกนะ บนผิวในช่องปากทางเดินหายใจทางเดินอาหาร ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากเป็นคนที่สุขภาพดี แข็งแรง ติดเชื้อได้ยากนะคะ เราก็จะต้องรักษาสมดุลจุลินทรีย์ตัวดีหรือว่าโปรไบโอติกเนี่ยเอาไว้อยู่ที่ 85%แต่ถ้ามีเชื้อที่มากกว่า 15%มันก็จะทำให้เกิดภัยคุกคามในร่างกายของเราค่ะ เพราะจุลินทรีย์ตัวร้ายเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายอย่าง ไม่ว่าจากการติดเชื้อได้ง่าย ร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรง อาหารเป็นพิษ หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหาร เช่น การเป็นกรดไหลย้อน การติดเชื้อ H. pylori ในกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารอักเสบ หรือว่ามีการติดเชื้อบริเวณอื่น ๆ ในร่างกายของเราทุกระบบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากส่งเสริมจุลินทรีย์ให้มีความสมดุล ให้ไมโครไบโอมในร่างกายของคุณเนี่ยสงบสุขก็จะต้องส่งเสริมการเจริญเติบโตของโปรไบโอติกตัวดีค่ะ 1 เลยนะคะ ลดการกินอาหารแปรรูป เพราะในอาหารแปรรูปมันจะมีสารกันบูดและสารกันบูดเนี่ยมันจะไปทำลายโปรไบโอติกในร่างกายของเราค่ะ 2. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อส่งเสริมภูมิคุ้มกัน อย่าลืมนะคะว่าโปรไบโอติกอยู่ใน immune system หรือระบบภูมิคุ้มกันของเรา 3. ออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราค่ะ 4. ลดการทานของหวาน มีการศึกษานะคะ เมื่อเรามีการรับประทานน้ำตาลประมาณ 100 กรัม ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำหวาน คือชานมไข่มุก 2 แก้ว มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยต่ำลง อันที่ 4 คือ ถ้าคุณดูแลตัวเองทั้งหมดเหล่านี้แล้วคุณยังมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำติดเชื้อเป็นไข้ไม่สบายได้ง่าย คุณสามารถที่จะรับประทานโปรไบโอติกเสริมเข้ามาได้เลย นักวิทยาศาสตร์ได้มีการศึกษาค่ะว่า เราสามารถที่จะกินโปรไบโอติกชนิดไหนอย่างปลอดภัย และช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันได้บ้างนะใน 10 โปรไบโอติกเนี่ยก็มีด้วยกันถึง 10 สายพันธุ์ เป็นโปรไบโอติกที่ CEO Factory Thailand เนี่ยผลิตและฝ้ายเนี่ยมีการบริโภคทุกวัน และมีตัวพรีไบโอติกอีก 3 ตัว เป็นการส่งเสริมให้โปรไบโอติกในร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มอัตราการแบ่งตัวและการเจริญเติบโต กินแล้วกินเป็นซินไบโอติกใน 1 กล่องเนี่ยมี 20 ซองด้วยกัน กรอกปากท้องว่างก่อนนอนได้เลยค่ะ เพื่อสุขภาพภูมิคุ้มกันที่ดี ดูแลทางเดินอาหาร และป้องกันการติดเชื้อต่างๆ ถ้าคุณอยากดูแลสมดุลโปรไบโอติกในร่างกาย สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะ